ขออนุญาตนะครับรถยนต์นะครับหยุดสัญจรก่อนสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ทางพระสงฆ์ก็รับบิณฑบาตนะครับก็ให้เสร็จที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ลูกรดอครับรดอขอสองสามคนมาช่วยนะครับ เออจับมาช่วยจับกระมังมามารับเอาของที่จากใส่บาตรครับลูกรดอนะ รดอไปเอาถาดจาก ศาลา จากศาลามาอ่า รดอรับรับรับก่อน รับรับแล้วก็เอาไปที่นู่น เอาไป ไปลงฉันนะครับที่รับเราไปลงฉันนะครับหลังไว้ก็หาถาดมาอีกนะครับ ลูกกระดอสังเกตดูเลยนะครับนะ ที่เต็มบาตรแล้วก็ให้รับออกมาได้เลยนะครับเอาไว้ที่โรงฉันนะครับ ครับ
นั่งนั่งตรงนี้น่ะ นั่งพ่อนั่งเลย อันนี้ก็ญาตินะคะ ญาติญาตินะคะ ของพระอาจารย์มาร่วม ทำบุญด้วยนะคะ ไม่ไม่ตรงนี้นะคะแม่นี่พระก็จะมาอยู่ พนมมือเลย พนมมือได้เลยจ้ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับ ญาติธรรมนะครับญาติโยมทุกท่านนะครับที่ร่วม ทำบุญ นะครับมหาสังฆทานใน ครั้งนี้นะครับทั้งร่วม ทำบุญใส่บาตรนะครับ
มีน้ำต้องเก็บ
เชียร์เยอะมากนะครับ <laughs> ครับวันนี้มาช่วยท่าน ผอสัญญา นะครับวันนี้ก็ ชาวบ้านภูเพกเราก็นะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญ นะครับกับ ญาติธรรมญาติโยมที่เดินทางมาจากมากมาย นะครับหลากหลายทั่วสารทิศนะครับทั่วแดนของประเทศไทยนะครับทราบว่ามาจากต่างประเทศด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสายบุญ วันนี้สายบุญนะมาสังฆทานนะครับบุญใหญ่ นะครับวันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำ นะครับเดือนสิบสองนะครับก็ นะครับญาติธรรมญาติโยมนะครับก็มาร่วมทำบุญนะครับซึ่งตอนนี้พระสงฆ์ก็นะครับรับบิณฑบาตนะครับแล้วก็ นะครับจะได้ นะครับขึ้นไป นะครับจะอาหารนะครับ จะได้อนุโมทนา กับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่โรงฉันนะครับทางญาติโยม นะครับญาติธรรมที่อยากไปร่วมรับพรนะครับก็นะเชิญที่นะครับ โรงฉันนะครับ
นี่ด้วย เอาเลยในกล่องนี้ข้าวเหนียวเหนียวเล่านี่แหละ ได้เหรอ
นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกับทาง ญาติธรรมนะครับทางเศรษฐีมหาเศรษฐีที่จะร่วมนะครับทำบุญนะครับต่อยอดมหาสังฆทานและร่วมถวายพระไตรนะครับก็ที่จุดกองบริการที่นะครับด้านบนนะครับขึ้นไปยีนี้ก็อยู่ทางซ้ายมือถ้าเราหันหน้าลงมาครับก็จะมีเต็นท์นะครับจุดรับตรงนั้นอยู่นะครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ย้ายหลังออกไปครับ ตามต้นไม้วางโต๊ะได้ก็วางเลยเพราะว่าทำได้
ขายเป็นหลาย